ใหญ่อย่าไปเอาออก เอาไว้หั่นแหละ ขอนใหญ่เพื่อพอจะเอาออกเอง เอาแต่ตัวน้อยมันออกมา บ่
ยิ้ม
มันฮ้อนเด้ มันฮ้อนเด้ ไปเข้าอยู่
มาเร็วยิ้ม
ลมออกมา
บ่ อากาศหายใจบ่มี ลูกเขาตาย
เป็นลมเด้ลูก เหงื่อออกแตกสดๆ เลยเด้นั่น มันบ่แม่นว่าซั่น เขาสิว่าเตาอบบ่ ไหม้หุ้มมันก็เป็นถ่านคือกันเด้ ไหม้หุ้ม
ไหม้บ่ไหม้ก็ต้องออกมา
ถ้าตากอยู่เฮือนก็ได้ ตรงนั้น ไถ ไถ ไถกระสอบ มันได้หน่วยเดียวนะ บักโดดที่ดงไป แล่นไปหาควายเบาอุ้มเหรอวะ
บ่ขู่ไปบ่ แล้วมันสิหาจังได ผักตบสวากะหลายโพดดอกกู
เอามื้ออื่นก็ได้ ตัวพอตอนเช้าๆ เย็นนะดู
มา ซอยไปลงหาซอยเขาเฟล ไป เออ มานั่งซ้อม บอกเฟลมานั่งซ้อม ลงไปนะ ลงไปหาซอยเบสเร็ว
เห็นลูกคุณบ่
แล้วคือบ่คูลงไปน้องเบส
บ่ เอาลงมาเห็น
อ้าว เขาสิหาหยังใส่ เขาคือบ่คู หาเพาะ หาอะไรทำไมไม่เอาคุ
อู้ เขาแก่เขาไปหุ่นตีเนาะ
จะได้สิแก่ได้ นักกันนัก
ไอ้หล่อมาดิ ลูกมันขึ้นมาเบิดเฮียน หึ ไอ้พ่อบอกให้ดึงขึ้นมา ก็บ่ดึง โอ้
ก็มันอยากเล่นน้ำ พูดไปเล่นทางมันบ่มีผักตบ อันเด้ได้ป้าอยู่นี่
เอาพอเจอปลาแล้ว
ได้แล้วละพ่อเขาวะ
บิดกำดัก
เอ้ย ค่อยๆ มา ค่อยๆ มันสิขาด ไหนให้จะค่อย
อันนี้ก็จะเอียนดอกยางวนอยู่
เอาไว้นี่ เอาโยนขึ้น เอาผักตบโยนขึ้นไปใส่เอามีผุน ทวนทวนขึ้นไป ว่าจะไปเฮ็ดปุ๋ย ลากขึ้นไป